เสร็จแล้วคราวนี้เอาสีเหลืองเนี่ย สีเหลืองตอนนี้มันไปอยู่ข้างหลังใช่ไหม ให้มันขึ้นตรงกลาง สีเหลืองขึ้นมา มันจบที่สีเหลืองเนี่ย ต่อไปมันต้องจบตรงนี้ เราก็แทงไป ดึงลอดขึ้นมา ขึ้นโซ่สาม คราวนี้แถวต่อไปนะคะ มันจะเป็น F V F แบบนี้นะ สีเหลือง แล้วก็ F สีฟ้า โซ่นี้ก็เป็น หนึ่ง F แล้วนะคะ ต่อไปก็เป็น V V เสร็จก็ F เปลี่ยนสี ฟ้าขึ้นมา ฟ้าก็จะเป็น F เดียวเหมือนเดิม ฟ้าจะเป็นตัวพื้นหมวกนะคะ ก็จะเป็น เป็นช่องแยกสีเขียวกับสีเหลืองออกจากกันเฉยๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็ลงสีเขียวไป F V F เปลี่ยนสีน้ำเงิน วางสีเขียวลงข้างล่าง F เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปเราก็จะเป็นสีเหลืองก่อนจะ ก่อนจะขึ้นสีเราก็ดึงนิดนึงเนี่ย สีที่อยู่ด้านในก็ดึงนิดนึง สีเหลืองมาขึ้นตรงกลาง อ่า ก็ขึ้นมาตรงกลาง สองอันนี้ก็จับเป็นไหมดามไป เนี่ยค่ะ ลักษณะมันจะเหมือนการทำกระเป๋าวายูเลยค่ะ เราก็ดามตรงกลางเนี่ย ก็แค่ถ้าเปลี่ยนเป็นเชือกฟอกปุ๊บมันก็จะเป็นกระเป๋าเลย แต่ถ้าใครไม่อยากเปลี่ยนอยากใช้ไหมพรมทำมันก็ได้อยู่นะคะ ก็ถักแน่นๆ แน่นกว่าที่เราทำหมวก คือเวลาเราทำหมวกน่ะ เราใช้เข็มเบอร์เจ็ดทับศูนย์แล้วเราถักเนี่ยแบบสบายๆ คือเราไม่ได้ไม่ได้ต้องการให้แน่นมากมายอะไรนะคะ แค่แบบพอผ่านหัวเข็มมาก็โอเคแล้วอย่างนี้ เนี่ยค่ะ ก็โอเคแล้วก็มีไหมดามด้วย หมวกก็จะแข็งแรงแล้วนะคะ แต่ถ้าพอเป็นกระเป๋า ถ้าเราจะใช้ไหมพรมทำ เราก็คือถักให้แน่นขึ้นกว่าเดิมก็แค่นั้นนะคะ อาจจะเปลี่ยนหัวเข็มเป็นเบอร์ห้าทับศูนย์ก็ได้เนี่ย แทนที่จะใช้ข้างนี้ข้างนี้เจ็ดทับศูนย์เราก็เปลี่ยนมาใช้เบอร์ห้าทับศูนย์แล้วก็ดึงแน่นหน่อย มันก็จะได้กระเป๋าไหมพรมที่แข็งแรงเหมือนกันค่ะ พอใช้ไปสักพักไขไหมพรมมันออกขน เราก็ใช้ไฟลนค่ะ ก็ใช้ไฟแช็กหรือเทียนไขก็ได้จุดเสร็จแล้วก็เอาเนี่ยลนลนลนพวกไหมที่มันออกมาพวกขนมันนะคะ มันจะไหม้แล้วก็จะหายไป มันก็จะเป็นเรียบๆเหมือนใหม่เลยค่ะ ก็เป็นเคล็ดลับนะ เสร็จแล้วต่อไปสีเขียว สีเขียวต้องมาจากด้านล่าง เนี่ย เพราะส่วนใหญ่ ป้าใช้กระเป๋าป้าก็ เนี่ยแหละถักเอา กระเป๋าที่ซื้อมาก็กระเป๋าหนังอะไรก็เก็บไว้เวลามีงานมีการค่อยเอาออกไปใช้ แต่กระเป๋า ใส่ ขนมขนมไปตะลงตลาดไปบ้านไปนั่นไปนี่ก็ ส่วนใหญ่ก็ถือแต่กระเป๋าไหมพรมนี่แหละ <laughs> ไปสมบุกสมบันได้ไม่ต้องกลัวเลอะไม่ต้องกลัวหาย <laughs> ถูกๆเนาะ อ่า เราก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบค่ะ ป้าถักมาถึงแถวที่ห้าแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แถวที่สี่เนี่ยเราใส่ V ไปตัวเดียวใช่ไหม พอแถวที่ห้าก็จะถักเหมือนแถวที่สี่ แต่ว่าเพิ่ม V เข้าไปอีกเป็นสองตัวก็จะเป็น F V V F นะคะ แถวที่สี่จะเป็น F V F แต่แถวที่ห้าจะเป็น F V V F เป็น V สองครั้งนะคะ ก็จะเป็นเพิ่ม V เข้าไปนั่นแหละ ทีนี้พอตอนจบเนี่ยแถวที่สี่เราจบที่สีเหลืองเหมือนกันใช่ไหม พอแถวที่ห้าเนี่ย เปลี่ยนใหม่นะ แถวที่ห้าจะจบด้วยสีน้ำเงินนะคะ สีฟ้านี่แหละจะจบด้วยสีฟ้า ป้าติดคำว่าน้ำเงิน เสร็จแล้วก็จบ ดึงสีฟ้าขึ้นมา แล้วก็โซ่สาม โซ่สามจะเป็น F หนึ่งหลักแล้ว แถวที่ห้าจะเป็น เออ แถวที่หกจะเป็น F เนี่ย สีน้ำเงิน น้ำเงินสามหลัก หนึ่ง สอง สาม นี่นะคะ แล้วนอกนั้นก็จะเป็นสีเหลืองเหมือนเดิม ถ้าส่วนไหนที่เป็นสีเขียวก็จะเป็นสีเขียวเหมือนเดิม เอาสีเหลืองขึ้นมาจากตรงกลาง แล้วก็ F ไป มันก็จะเหลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะทับ เราจะทำสีเหลืองสี่หลัก เป็น F หมดเลย คราวนี้พอถึงแถวนี้เนี่ย มันจะได้ทั้งหมด แปดสิบสี่หลัก เนี่ยนะคะ ทั้งหมดแต่ละช่องเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทั้งหมดที่เป็นสีหกหลัก แล้วก็สีน้ำเงินอีกหลักหนึ่งเป็นเจ็ด สิบสอง เจ็ด เป็นแปดสิบสี่ โดยปกติป้าทำหมวกนี่ก็จะประมาณรอบๆหัวนี่ประมาณ แปดสิบสี่ หลัก ถ้าไม่ใช่แบบ แบบใบเล่ ใบกว้างๆนะคะ ถ้าใบกว้างๆก็ เก้าสิบ หลักขึ้นไป เก้าสิบสอง เก้าสิบสี่ เก้าสิบหก ได้หมดนะคะ บางทีเป็นร้อยก็ได้ถ้าต้องการก้นใหญ่ๆ อันนี้ แปดสิบสี่ หลักพอดีแล้วนะ ก็เปลี่ยนเอาสีน้ำเงินขึ้นมา สีน้ำเงินมันจะเพิ่มเป็นสามหลัก ป้าก็จะติดคำว่าน้ำเงินจริงๆมันเป็นสีฟ้าน้ำทะเล <laughs> มีน้ำเงินอยู่เส้นเดียว ก็จะเป็นสามหลักนี่ เราจะทับสีเหลืองไปหลักหนึ่ง แล้วก็เป็นสีน้ำเงินหลักหนึ่ง สีน้ำเงินที่เป็นลายอยู่เดิมเนี่ยนะคะ แล้วก็ทับสีเขียวไปอีกหลักหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนเอาสีเขียวขึ้นมา นี่ก็จะได้แบบนี้ ก็จะเหลือสีเหลืองอยู่สี่หลัก สีเขียวก็จะเหลือสี่หลักเหมือนกันค่ะ เพราะสีน้ำเงินทับไปหนึ่งแล้วนะ แล้วก็จะทับด้านหลังอีกหนึ่งนะคะ ก็จะเหลือสี่ ก็จะเป็น เหลืองสี่ฟ้าสามเหลือง เอ่อ เขียวสี่ฟ้าสามเหลืองสี่ฟ้าสามอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนรอบค่ะ เขียนแพทเทิร์นแถวนี้ก็จะเป็น F ตัวแรกก็จะเป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็ สี่ เอฟ เป็นสีเหลือง แล้วก็ สาม เอฟ เป็นสีฟ้า แล้วก็ สี่ เอฟ เป็นสีเขียวอย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆ พอไม่ได้เพิ่มมันจะง่ายขึ้น เราแค่ต้องคอยเปลี่ยนสีเอานะคะ ก็ถักแบบนี้ไปจนรอบค่ะ กำลังถ่ายคลิปอยู่พอดี คุณโสภิตโทรมายายโสภิตโทรมาสั่งไหมเนี่ย เพิ่นจะเอาไปถักหมวกถวายพระ ก็เลยได้หยุดถ่ายคลิปก่อน ก็เลยได้ม้วน ม้วนไหมให้คุณโสภิตก่อน <laughs> พอม้วนคุณโสภิตเสร็จก็มาอีกเจ้าหนึ่ง อันนี้ของน้อง น้อง เอ่อ พัชรี ชื่อยี่ห้อเขาแบมแฮนด์เมด แบมแฮนด์เมด ลองไปหาดูนะคะ เขาขาย ทั้งกระเป๋าทั้งส่วนใหญ่จะเป็นผ้าคลุมผมนี่แหละ สั่งไหมมาป้าก็เลยอ้าวหยุดจัดก่อน จัดของยายโสภิตเสร็จก็จัดของคุณพัชรีต่อเลย เมื่อวานก็คุณสมจิต คุณสมจิตกับคุณสุวรรณี คุณกิมลัง ก็ คนละหกเจ็ดใจเนาะ อยู่บ้านเล่นๆก็แกว่าอยู่บ้านเล่นๆก็ถักไป ป้าก็จัด สี่ห้าใจก็ส่งค่ะ ก็ใส่ถุงเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีถุงแบบเนี้ย ใส่ถุง ใส่ถุงไปรษณีย์แบบเนี้ย แล้วก็ แพ็คส่ง ถ้าไม่เกินกิโลก็สามสิบห้าบาทส่งทั่วประเทศค่ะ ก็ถักมาครบรอบแล้วนะคะ คาไว้ตรงนี้เพราะปกติเราจะจบที่สีเหลืองใช่ไหม แต่อันนี้เราจบที่สีฟ้าแล้วนะ ดึงลอดขึ้นมาขึ้นโซ่สามค่ะ เราก็กินทับสีเหลืองเข้าไปอีกหลักหนึ่งค่ะ ตอนนี้สีเหลืองมันจะเหลือสี่หลักนะ เราจะเพิ่มเข้าไปเนี่ยทับสีเหลืองเข้าไปหนึ่งหลัก ด้านหน้าแล้วก็ไปทับด้านหลังอีกหนึ่งหลัก เสร็จแล้วก็ สีเหลืองจากสี่หลักมันจะเหลือแค่สองหลักนะคะ มันจะเหลือแค่ตรงกลางสองหลัก พักครึ่งไปเมื่อกี้กำลังถ่ายคลิปอยู่พอดี ลูกค้าโทรมาซื้อไหมพรม โทรไลน์เขามาก็เลย พักขายของม้วนด้ายให้เขาอยู่ สีเหลืองขึ้นมา สีเหลืองสอง แถวนี้ก็จะเป็นสีเหลืองแล้วก็สีเขียวเนี่ยจะเหลืออย่างละสองนะคะ จะโดนทับหน้าหลัง แล้วก็จะเหลือตรงกลางอย่างละสองหลัก แล้วนอกนั้นก็จะเป็นสีหมวกหมดเลยค่ะ สีหมวกของเราสีฟ้ากับน้ำเงิน ก็นอกนั้นจะเป็นสีหมวกหมด ลายมันก็จะเล็กลงตรงลายดอกตรงนี้นะคะ มันก็จะค่อยๆเล็กลงเรียวลงนะคะ ลูกค้าสั่งไหมป้าก็เลยหยุดเก็บของออกจากโต๊ะ <laughs> ตั้งแนวม้วน ม้วนไหมให้ลูกค้าก่อน <laughs> ช่วยกันขาย อุดหนุนของไทยค่ะ โรงงานไทยๆ ธุรกิจแบบเก่า เราก็อุดหนุนเขา เขาจะได้อยู่ได้ ถ้าเราไม่ใช้ เขาอยู่ไม่ได้ เขาก็เลิกขาย ถ้าเขาเลิกขายป้าก็ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหน <laughs> ป้าก็ช่วยเขาขายไป ต่อไปก็สีเขียว เนี่ย ทับสีเขียวไปหลักหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะเป็นเขียวสองนี่แหละ แล้วก็น้ำเงิน นี่ ก็จะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆ คราวนี้มันไม่ได้เพิ่มแล้วนะคะ แถวนี้มันไม่ได้เพิ่ม ต่อไปเดี๋ยวมันจะค่อยๆโค้งลงแบบนี้นะคะ มันจะค่อยๆเนี่ยลงมาเป็นตัวหมวก เราก็แค่ถักสีน้ำเงินห้า เขียวสอง น้ำเงินห้า เหลืองสอง น้ำเงินห้า เขียวสองเนี่ยค่ะ สลับไปจนรอบเลยค่ะ มันก็จะเป็น สอง เอฟ ฟ้า นี่นะคะ สอง เอฟ ฟ้า สอง เอฟ เหลือง ห้า เอฟ ฟ้า สอง เอฟ เขียว แล้วก็ ห้า เอฟ ฟ้า สอง เอฟ เหลือง อย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะป้าถักมาครบรอบแล้วนะคะ พอเราไม่เพิ่มเห็นไหมหมวกมันก็จะเริ่มงอตั้งขึ้นแล้วนะคะ คราวนี้พอตอนจบก็จบเหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็จบสีจบที่สีน้ำเงินนี่แหละ สีน้ำเงิน สีน้ำเงินอีกคือเก่า <laughs> ติดปากอีกเหมือนเดิมนั่นแหละแก้ไม่หาย เสร็จแล้วเราก็ขึ้นโซ่ไปสามค่ะ คราวนี้ สีที่เหลืออยู่สองหลักเนี่ยนะคะแถวนี้มันจะเหลืออยู่แค่หลักเดียวนะเราก็ถักสีน้ำเงินไปก่อน นี่แล้วคราวนี้สีเหลืองเนี่ย สีเหลืองเอาขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ ลงเป็น A ไปเลยนะคะนี่สองหลักเนี่ยลงอย่างนี้เสร็จแล้วก็ลงอีกทีนึงดึงขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ดึงผ่านสองหลัก ผ่านสามหลักนะคะเสร็จแล้วให้มันเหลือไว้สองหลักแล้วเราเปลี่ยนสีเอาสีน้ำเงินขึ้นมา นี่ มันจะได้เป็นปลายแหลมๆอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาสีน้ำเงินเนี่ย ลงที่ หลักที่สองก่อนนะ หลักมันจะได้ครบค่ะมันจะได้ไม่หายไปหลักหนึ่งนะ ก็จะเป็นน้ำเงินไปหมดเลยคราวนี้ก็ทับไปมันก็จะเหลือแค่เหลืองตรงนี้แล้วก็เขียวตรงนี้เนี่ยเหลืองแล้วก็เขียวเหลือหลักเดียวหลักเดียวนะคะแล้วนอกนั้นก็เป็นสีน้ำเงินหมดเลยค่ะ แล้วพอเสร็จแถวนี้แล้วนะคะแถวต่อไปอ่ะก็จะเป็นสีพื้นหมวกก็คือสีฟ้าสีน้ำเงินของป้านี่แหละก็จะเป็นพื้นไปหมดเลยค่ะ อ่าเราทำแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ดูดูตัวนี้เป็นตัวอย่างนะคะเนี่ย อันนี้พอดีอันนี้ ป้าทำสามหลักแล้ว เก็บด้านหน้าด้านหลังมันก็เลยเหลือหลักเดียวพอดีลงตัวแต่ใบนี้มันไม่ลงตัวป้าคิดแบบใหม่เสร็จแล้วจากนั้นไปพอแถวนี้ก็จะเหมือนแถวที่กำลังทำอยู่นี้นะคะพอเสร็จจากแถวนี้เสร็จก็จะเป็นสีพื้นหมวกไปหมดเลยค่ะหนึ่ง สอง สามอีกสี่แถวค่ะหรือใครอยากได้หมวกยาวๆก็ถักต่อไปเลยนะคะป้าก็จะไปถักสีหมวกก่อนนะสีพื้นก็เป็น F อย่างเดียวเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วพอ F เสร็จก็จะเป็น X เก็บตรงปลายก่อนที่จะบานเดี๋ยวตอนบานเราค่อยมาใส่สีกันอีกทีหนึ่งค่ะทีนี้ตอนบานมันจะเป็นแถวสั้นนะจะเป็นแถว X เพราะว่าเราต้องการให้มันแข็งหน่อยส่วนที่เป็นปีกอะค่ะ เดี๋ยวป้าไปถักตัวหมวกแล้วมาเจอกันอีกทีค่ะ